สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้โอ้ยมันคืออะไรครับวันนี้
พายุ
พายุทอร์นาโดหรือเปล่านะครับวันนี้ <laughs> เอาใจแล้วสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยอะไรนี่วันนี้
พายุ
ฮะ
ทะเลไส้
พายุทะเลทรายโอ้เอ้าอะไรนี่ <laughs> ทำไมดำหมดแล้วนี่ครับช่วงนี้ เรามาวันนั้นยังเหลืองๆอยู่เลยวันนี้ไหม้หมดแล้วครับ
ไหม้หมดแล้ว ก็จุด
จูดป่าครับพี่น้องครับก็เป็นธรรมดาครับช่วงนี้นะครับโอ้ อากาศเป็นไงจ๊ะแหลม
หนาวทั้งหนาวทั้งลม
ครับ ทั้งหนาวทั้งลม วันนี้สองแล้ววันนี้
มานี่สอง
ครับผมนี่โอ้โหสั่นเลยนะครับตอนนี้ <laughs> มีใครมาบ้างวันนี้ ตัวทดเหรอ
ตัวทดว่า ลูกเสียแตกปอกว่าอะไร
โอ้โหเห็นว่าเปลวนกนะครับเมื่อเช้านี่เปลวนกลงใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน นะครับเอานกลงแล้วก็มาต่อเลยเบิ้ลต่อเลยว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นยังไงจะแหลมแบบนี้ <laughs>
ทนทยัด
นู่นนะครับกำลังนั่งเข้าฌานอยู่ครับพี่น้องครับหนาวครับอาจารย์ใหญ่ผมนะครับตอนนี้นั่งทำสมาธินิดนึงครับ เสริมกำลังภายใน เดี๋ยวไปสอบถามดูซิว่ายังไงวันนี้เอาพ่อไปดีพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้กำลังอะไรนั่งเข้าฌาน
กำลังเข้าฌานกำลังเป่าคาถาอยู่
โอ้โหหนาวไหมพ่อวันนี้
ก็พอดี
พอดี
จากแดดพอดี
นะเป็นไงวันนี้นกต่อ
ร่ม
เมื่อเช้านี่ผมพาไปเอาครับผมพาไปเอาอยู่บนต้นครับใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
เมื่อวานนี่แหละ
มันยังไงมันจะเข้ากันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเหมือนจะเข้า
ไม่เข้าก็จะโอ้ยไม่เอาลงมาละนอนป่าอยู่แล้วเราทำอยู่ป่าไปเลย
ก็เลยไปเอานกป่า
มา
เล่นต่อป่าอีกครั้งหนึ่ง
ต่อป่า มันก็นอนเหมือนกันแล้วเมื่อคืนก็นอนด้วยกันทุกวันเลยนั่นแหละ
ครับเมื่อคืนเจ้าฟ้าอะไรนะ
ฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่ก็นอนป่าไปคืนนึงครับพี่น้องครับ
ก็คืนนี้ต่อด้วยคืนนี้
ถ้าอยู่วันนี้ถ้าอยู่ใกล้บ้านแน่นอนอีกใช่ไหมนี่
เรียบร้อย
ครับเนี่ยครับนกแกเมื่อคืนนี้ นอนอยู่ต้นข่อยนะครับพุ่มข่อยครับ
พวกนี้ตายรถถังเหยียบก็ไม่ตายพวกนี้
ครับแข็งแกร่งมากครับนกแก ไม่ต้องห่วงครับลุยงานต่อเลยครับผมไม่ต้องหยุดนะครับช่วงนี้รับโอเข้าโอนะพ่อเนาะ <laughs> แล้วว่าปีใหม่หยุดไปแล้วอาจารย์แหลมเข้าโอต่อเลยครับ <laughs> เข้าโอต่อตอนเช้าเลย
ปีใหม่หยุดเยอะ
กี่กาแล้ววันนี้สอง
เอาแค่สองกะพอ
สองกะพอนะครับ <laughs> เอาโอเคครับขออนุญาต ปรางมาเนี่ยก่อนตัวนี้โอ้พ่อบัตรก็ได้ใบแล้วอาจารย์แหลมก็ได้ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วไฟไหม้หมดแล้วตอนนี้
ทิ้งอยู่แล้วไม่จะเปลี่ยนใหม่แล้ว
โอ้เปลี่ยนใหม่เนาะครับครับครับโอเคครับ ได้เวลานะครับนกลงเป็นไงพ่อวันนี้
พอลงแม่เดี๋ยว
ได้อะไรนะ
โอ้ได้งางาม
โอ้ได้ง่ามหนังสติ๊ก
งามไม่มีอะไรก็ไม่ได้งามนั่นแหละ
โอ้ครับครับครับเป็นไงนก
ดูมันเทียบกับเราไปแล้ว เยอะ
เหนียวไหม
โอ้ไม่ใช่ไม่เหนียว
<laughs> ถ้าไม่เหนียวคงเหยียบแล้วเนาะ
มันไม่เหนียว
เอ
มันไม่เหยียบให้
อ
สักวันหนึ่งก็โตหรอก
ครับเป็นไงลมไหมวันนี้
โอ้ไม่ลม ไม่มีลมหรอก
<laughs> ครับผมนกมันเข้าร่วมไหมพ่อ
ร่วมจะไม่เหยียบ อยู่ข้างบนนู่นไม่ลง
ครับ ไม่ยอมลง
ไม่ลงเลย
โอ้ครับ
ขันโยนอย่างนั้นน่ะ
ครับเหมือนกันแหละครับพี่น้องครับ
นกป่าก็นกต่อ
สำหรับ
นกหาอะไรก็ไม่รู้
เราแต่ยังมีคนหมานอยู่วันนี้
คนหมานเขาก็หมานเหมือนเดิมมาแหละ
ครับผมผีภูเนาะ
เขามา ผีภูเขาก็ให้ผีภูแหละก็ไม่ผีบ้าน
ครับ ผีบ้านเราอย่างเรานี่ไม่หมานเลย
ไม่หมานไม่หมานนอกจากเล่นแถวบ้าน
เล่นแถวบ้าน <laughs> ถ้าเล่นแถวภูเนี่ยต้องยกให้ผีภู
ยกผีภู
ครับเพราะว่าเขา
บ้าน กินของเขา
ถิ่นเขา ถิ่นเขาบ้านเขา
บ้านเขาเขาไม่ให้ไปหาฝั่งโน้นหรอก
อืม
ถ้าภาพเขาไปรักเราเราก็เขาไม่ได้มานกตัวก็ไม่ได้มา
โอ้
บางทีหัวขาด
<laughs> โอ้ถ้าไปทางบ้านเรา
หัวขาด
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้นกภูมันสู้โลกทุ่ง
โอ้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตัวหน่อยพ่อบัตรสวยไหม ดูตัวหน่อยครับผม
ยกต่อฟางบ่ได้
เอ้ยฟังเลย
มันเขาก็เลย
ตัวไหนเหยียบตัวไอ้เจ้าไหนอาจารย์
สงสัยตัวบักตัวกลางๆตัววน
ไม่ใช่นกต่อตัวไหนนกฝึกตัวไหนตัวเจ้า29
สองเก่าครับ
เจ้าจืดเป็นไงเจ้าจืด
เจ้าจืดบ่มีหยัง
เกิดไว้ยังไง
เจ้า 29
ขั นดีโพดแต่ว่า
คันดีแต่ไม่มีอะไรนะครับ
บ่มีนก บ่มีนกมาไกล
เขาก็ชอบเอาตัวใหม่นั่นแหละ เขาจะลองของเด็กใหม่ เด็กเก่าเขาจะไม่ลองหรอก
ครับเจ้า 29นี่เป็นตัวที่2ใช่ไหมอาจารย์
ตัวที่สองครับ
โอ้โห ครับ นกใหม่ไม่ธรรมดาครับ
แซม
เอา <laughs> ใจเย็นใจเย็นพ่อ ไอเรานี่มันแห้วตลอดแล้วเราเนี่ย นะ
มือบ่
มาฝั่งนี้นี่ไม่ค่อยหมาน
พัฒนามือบ่ได้นั่นดอกมือเนาะตายที่
<laughs> เดี๋ยวเอารอสักครู่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอ
เสียงน้อยเป็น
มาดูตัว
มันเชียงใหม่ครับมันบอก
ครับ
น้ำ
ตัวใหญ่
นี่
ตัวใหญ่จริงๆครับนก โอ้แข่ง ใหญ่มากครับพี่น้องครับ
เข้มทอง
มีอะไรไหมอาจารย์ เอาเต็มมือเลยครับล้นมือเลยใช่ไหมอาจารย์
ล้นเลยครับ
ครับไม่ต้องไปล้วงหรอกพ่อ
ของแท้นะ
โอ้สายล้วงนะครับสายล้วงนี่ชอบล้วงอยู่แล้ว
ของแท้นะ
ครับแน่นอนดูแต่สนับปีกพอครับนก ผู้อยู่แล้วนกลักษณะนี้
แม่น
นะครับ
ก็
สวยๆครับนก
ไล่ นกบัวนี่ไล่มันเป็นสิ ได้ไปทุกตัวไล่สิ
ครับผ่าน
แม่น
นะครับ
บักอยู่นำอาจารย์บักคู่ไล่ก็
ครับ
ไต่กันลงมาหน่อยเดียวเนาะ
โอ้โห
นก
หัวใหญ่ครับ
นกกุกเดียว
เดี๋ยวสักหน่อย
นกกุกเดียวใช่ไหมอาจารย์
แม่นนกกุกเดียว
ครับผมเพราะว่าดูจาก สนับปีกแล้วเป็นสนับปีกสั้นนะครับพี่น้องครับ เอาอะไรเนี่ย
หาเงิน หาเงินตก
นะครับนี่ อ้าวก่อนไม่รู้ว่าเหยียบตอนไหนใช่ไหมอาจารย์
สิประมาณ
ก็อย่าว่ากันมั่ง
วัง4 โมงนะครับวัง4 โมงคิดว่าวัง4 โมง
แต่ไม่ได้เฝ้านี่แหละประเด็นมัน
แม่น ตอน
มัวแต่เอาตัวหนึ่งไปไล่
อยู่ ซื้อนี่บ่ ฮะอยู่
แม่น
ครับ
ซื้อนี่บ่
แม่น
ครับ มัวแต่เอาไปไล่ครับ
แม่นผมเอาประกัน จืดไปเลย บักนี้มันอยู่นี่ก็เลยปล่อยมันไปเลย
ครับใส่ได้ที่ดีๆแล้วใช่ไหมพุ่มดีๆแล้ว
แม่น แม่นพอผมคือว่าผมดักบ่เสียงหน่อยแต่เพราะว่ามื้อนั้นบ่เสียงหน่อยมันเฮ็ดยอดนั่นมันไล่ตีเขายอดนั่น
ครับ
นอน
แม่มันนอนอยู่บุงขี้เขียว
ครับโอ้ยลมเนาะอาจารย์แหลมวันนี้
เอาลม
สุดๆเลยครับยังดีที่ได้ตัวนี้เก็บแต้มไว้ให้อยู่ครับตัวที่พวกเราเอาไปไล่กันนี่โอ้ยครับไม่เข้าครับพี่น้องครับ
อะไรจะวิ่ง
ไล่ไปไล่มาพ่อบัตรก็ไล่ไปไง
ไม่อ้อมขึ้นพุ่น
ครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับสภาพ นะครับจริงๆนะครับผม
ไม่ต้องวันนี้หรอกรอไปว่า
นะ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับวันนี้ยังไม่ใช่วันของเราเนาะพ่อบัตรเนาะ
ตายไม่จื้อ
ครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอต่อไปไม่รู้ว่าวันไหนล่ะจะเป็นวันของเรา
เดี๋ยวก็
ปีหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ <laughs> เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานนะครับไปก่อนครับจ่าแหลมผมสวัสดีครับสวัสดีครับไปใส่อีกไหมคอน2
เอาครับสวัสดีครับ
ทุ่มนี่ไปอีกไหมนี่
วันนี้ไปไม่ถึงวันนี้
เอาไปวางไว้อีกไหมพรุ่งนี้ค่อยไปเอาลงอีก
มันดึกแล้วกว่าถึงบ้านอ่ะ
<laughs> ครับผมครับผม